เบื่อสามีค่ะควรทำยังไงคะ สวดมนต์
ก็แล้ว
และก็แล้วนั่งสมาธิก็แล้วไม่มีความสุขเลยค่ะมันทุกข์
เดี๋ยวก่อน ต้องดูความเบื่อไม่ใช่ไปนั่งสมาธิหรือสวดมนต์หนีสิเหนือหนีสามี
ขำเต็มเลย
ทำไม เคยเคยหนีสิ่งที่ตัวเองเบื่อพ้นเหรอ ไม่พ้นเบื่อเกิดที่ไหน
ที่ใจ
เกิดที่ใจเพราะอะไร เพราะเราไม่ยอมรับความเป็นจริง เราจึงเบื่อไอ้ตัวนั้นแล้วไปทำสมาธิไปสวดมนต์น่ะคิดว่าเป็นเครื่องอยู่ที่จะทำให้เราเนี่ยไปออกจากตัวเบื่อ
อืม
บางทีการทำอย่างนั้นอาจจะเรียกว่าหนีก็ได้ หลบไปก็เผชิญกับความจริงแล้วก็ถามตัวเองว่าในสิ่งที่เรากำลังมองว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยหาให้ได้ซิเขามีดีอะไรสักจุดหนึ่งหามาก่อนถ้าเราหาเจอนะแล้วเราก็โฟกัสไปที่สิ่งที่มันดีงามนั้นเป็นวินัยของเราเปิดใจกว้างวางอคติ จะอยู่จะหย่ามันก็ไม่ใช่เป็นไปเพราะการหนีหรือความเบื่อมันใช้ปัญญาแล้วจะตัดสินใจอยู่หรือหย่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอารมณ์และความรู้สึกแล้ว
ค่ะ
เข้าใจไหมเจ้าคะ
เจ้าค่ะ
<laughs>